สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ สวัสดีจากเมลเบิร์นนะคะค่ะวันนี้คลิปในวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวของวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าคนที่กำลังจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่าจะเปิดประเทศช่วงไหนจะเปิดประเทศวันไหนนะคะ หรือว่าเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ การที่จะเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียเนี้ยมันจะมีอะไรที่ต้องเช็คมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ มากมายเลยค่ะ หลังจากที่ทุกๆคนนะคะรอรอรอนะคะ รอว่าเมื่อไหร่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ จะเปิดประเทศเป็นทางการนะคะ ให้คนเดินทางนะคะ จากทั่วมุมโลกนะคะ มาเที่ยวที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าประเภทต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะนายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คือนายสกอตต์มอริสันเนี่ยค่ะเขาก็ประกาศไปก่อนหน้านั้นนะคะว่าเขาค่ะจะเปิดประเทศนะคะ ให้เร็วก่อนเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็คือช่วงประมาณเดือนเมษายนนะคะ เขาก็จะพยายามเปิดให้เร็วนะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโควิดนะคะว่าสามารถควบคุมได้หรือไม่ได้ แต่ว่าข่าวล่าสุดนะคะ ก็นายกรัฐมนตรีนะคะ ออกมาประกาศอย่างชัดเจนนะคะ ผ่านสื่อนะคะว่าเขาจะเปิดประเทศเร็วกว่านั้นนะคะ ก็เขาจะเปิดประเทศในวันที่ 21 เดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังรอคอยนะคะ ที่กำลังรอคอยว่าเมื่อไหร่ประเทศออสเตรเลียนะคะ จะเปิดให้เดินทางเข้ามาเที่ยวเข้ามาเยี่ยมเพื่อนเข้ามาทำธุรกิจก็ยินดีด้วยกับทุกคนนะคะค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเรียนหรือว่าวีซ่าประเภทอื่นๆนะคะ ที่เขาอนุญาตให้เข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ คนที่เดินทางเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำ travel exemption นะคะ ก็ในกรณีที่คุณนะคะ รับวัคซีนครบโดสนะคะค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวมาวีซ่าท่องเที่ยว มาวีซ่าธุรกิจ มาวีซ่านักเรียนวีซ่าทำงานวีซ่า working and holiday visa หรือวีซ่าอื่นๆนะคะ ที่เขาอนุญาตให้เข้ามาที่ได้รับวัคซีนครบก็สามารถเดินทางมาที่ประเทศออสเตรเลียได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องทำ travel exemption นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะคะ ก็วัคซีนนั้นก็ต้องอยู่ตามรายชื่อของทาง TGA ยอมรับนะคะ ในส่วนของวัคซีนนะคะ ประเภทต่างๆนะคะค่ะล่าสุดเนี้ยเขากำลังตกลงกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียเนี้ยครบโดสในที่นี้หมายถึง 3 โดสหรือเปล่านะคะ ก็คือง่ายๆเลยว่าคนที่จะเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียในอนาคตนะคะ จะต้องได้รับวัคซีนครบ 3 โดสนะคะ ในอนาคตนะคะก็คือสำหรับใครที่จะเดินทางมาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ จะต้องรับวัคซีนครบโดสนะคะ ก็คือ 3 เข็มนะคะในอนาคตนะคะ ก็อาจจะประกาศเร็วๆนี้ก็ไม่รู้ค่ะ ก็รอที่ทางรัฐมนตรีเขาตกลงกันนะคะว่าจะยังไงนะคะ แต่ว่าก็คือถ้าเป็นไปได้นะคะ รับเข็มที่ 3 ไว้เลยนะคะ ก็เข็มที่ 3 ก็คือตัว booster วัคซีนนะคะ น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ เพราะว่าในส่วนของรัฐวิกตอเรียนะคะ ที่พี่อยู่เนี่ยเขาก็ออกมาประกาศนะคะว่าเขาจะรับคนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยรับวัคซีนครบ 3 เข็มนะคะ ก็ต้องรอฟังประกาศกันต่อไปนะคะว่าเขาจะตกลงกันอย่างไรนะคะแล้วก็วัคซีนที่ทาง TGA เป็นที่ยอมรับหรือว่าอนุมัติเนี่ยมันก็มีบางตัวที่มันใหม่เข้ามานะคะ ตามที่พี่ลิงก์ให้ดูเลยนะคะ ก็จะเพิ่มมาไม่กี่ตัวนะคะ อันนี้สำหรับประเทศไทยแล้วนะคะ วัคซีนที่เราได้รับทาง TGA ของออสเตรเลียเขาก็ยอมรับอนุมัตินะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องคิดมากนะสบายใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ทีนี้มาถึงการเตรียมตัวนะคะ ในการเดินทางที่จะมาที่ประเทศออสเตรเลียเนี้ยมาเช็คกันเลยนะคะว่าเราจะต้องเช็คในเรื่องอะไรบ้าง เตรียมเอกสารในเรื่องอะไรบ้างนะพี่ก็จะมาสรุปให้คร่าวๆให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ว่าหลักๆคร่าวๆแล้วมีเอกสารอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมและต้องโชว์ต่อเจ้าหน้าที่ ก็พี่ก็จะสรุปคร่าวๆนะคะ ว่าจะต้องมีเอกสารอะไรบ้างที่แบบสำคัญสำคัญนะคะ ที่ต้องเตรียมตัวที่ต้องเตรียมมาด้วยนะคะนี่สำคัญมากเลยก็คือ อันแรกเลยก็คือจะต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ หรือที่รู้ๆกันก็คือ International COVID-19 Certificate นะคะ หรือขอใบรับรองการฉีดวัคซีนต่างประเทศที่ถูกต้องจากประเทศที่คุณได้รับวัคซีนนะคะ อันที่2เนี่ยก็คือผลตรวจโควิด -19 แบบ PCR test นะคะ จะต้องเป็นลบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผลการทดสอบหรือตรวจเนี่ยต้องอยู่ภายใน 72 ชั่วโมง หรือว่า 3 วันก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะ ผลตรวจสอบอันนี้คุณก็ต้องโชว์ในกรณีที่คุณกำลังจะเช็คอินนะคะ กับเจ้าหน้าที่สายการบินนะคะ ถัดมาข้อ 3 ก็คือต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าคุณสมบัติข้อกำหนดในการเข้าประเทศของเรานั้นเป็นไปตามข้อกำหนดหรือว่าบัญญัติการเข้าประเทศของประเทศออสเตรเลียนะคะ อันที่4อันนี้สำคัญมากเลยนะก็คือคุณจำเป็นต้องกรอกเอกสารการเดินทาง Australian Travel Declaration นะคะ หรือ ATD นะคะ ทางออนไลน์อย่างน้อย 72 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางอันนี้ก็คือทำไว้เลยนะคะ สามารถทำได้ออนไลน์หรือว่าจะทำผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ ตามแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะสำหรับผู้ที่เดินทางมาออสเตรเลียทุกคนนะคะ จะต้องทำหรือว่ากรอกแบบฟอร์มนี้ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะมาถึงประเทศออสเตรเลียนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะก็คือ 72 ชั่วโมงก่อนที่คุณจะมาถึงประเทศออสเตรเลียนะคะ ในกรณีที่คุณมาถึงแล้วนะคะ มาถึงประเทศออสเตรเลียนะสนามบินที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือทุกๆคนนะคะ ก็พอมาถึงนะหรือจัดการเอกสารออกจากสนามบินนะคะ ก็ไปถึงที่พักอะไรเรียบร้อย คุณจะต้องทำการตรวจสอบโควิดนะคะ แบบจะเป็นไม่ว่าจะเป็นแบบ PCR test หรือว่า RAT test นะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงนะในระหว่างที่รอผลนะคะ คุณก็ต้องกักตัวหรือว่า quarantine อยู่ที่บ้านนะคะ จนกว่าผลการทดสอบนั้นจะออกมาเป็นลบนะคะ ถึงจะออกจากบ้านได้นะคะสำหรับใครในกรณีที่เกิดการติดโควิดในระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินนะคะ อันนี้คุณจะต้องกักตัวหรือว่า quarantine อยู่ที่บ้านนะคะ จนกว่าผลการทดสอบแบบ PCR หรือว่า RAT test ผลออกมาเป็นลบนะคะ ถึงจะออกจากบ้านได้นะในกรณีที่ทดสอบแบบ RAT test นะคะ ถ้าในกรณีที่ผลเป็นบวกเนี่ยคุณจะต้องแจ้งกับหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่นะคะ ในการแสดงผลนะคะ จะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเมื่อคุณมาถึงประเทศออสเตรเลียนะคะ ในส่วนของรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ เขาก็บอกไว้เลยนะคะ เมื่อคุณไปมาถึงที่บ้านหรือว่าที่กักตัวเนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบแบบ RAT test นะคะ หรือ Rapid Antigen Test เนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ผลออกมาต้องเป็นลบนะคะ ในระหว่างที่รอผลนั้นก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ห้ามออกไปไหนนะคะ ผลลบไม่ต้องรายงานรัฐบาลนะคะ รายงานเฉพาะผลที่เป็นบวก แล้วก็ในส่วนของรัฐวิกตอเรียนะคะ หรือว่าที่เมลเบิร์นเนี้ยเมื่อคุณเดินทางมาถึงบ้านหรือว่าที่พักนะคะ คุณจะต้องทำการตรวจสอบแบบ PCR test หรือว่า RAT test นะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องทำการซ้ำตรวจซ้ำอีกทีนะคะ ในวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 7 นะคะ และผลนั้นก็ต้องเป็นลบนะคะ อย่างที่บอกถ้าสมมติว่าผลเป็นบวกก็รายงานเจ้าหน้าที่และ quarantine จนกว่าการทดสอบผลตรวจ PCR หรือ RAT test เนี้ยออกมาเป็นลบนะคะ คุณถึงจะออกจากบ้านหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าไปไหนก็ได้นะคะ ในกรณีที่ในวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 7 เนี่ยค่ะ คือคุณไม่จำเป็นต้อง quarantine นะในกรณีที่คุณ repeat การตรวจโควิด -19 นะคุณก็สามารถไปข้างนอกได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ในอื่นๆที่พี่ไม่กล่าวถึงก็จะมีขั้นตอนแล้วก็เงื่อนไขคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเมื่อคุณมาถึงที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ เมื่อคุณไปที่พักก็ทำการทดสอบนะคะ test โควิดนะคะที่บ้านหรือว่าจะ drive thru ไปที่สถานที่ทดสอบนะคะที่แบบ PCR test หรือว่าจะซื้ออุปกรณ์พวก RAT test พวกนี้ก็คือหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pharmacy Chemist Warehouse หรือว่าจะไปขอได้ที่ศูนย์ตรวจโควิดก็ได้นะคะ ตามเขตต่างๆ ส่วนต่างๆนะคะ คุณสามารถเข้าไปหา RAT test เนี่ยมีขายที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ในกรณีที่คนที่ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ RAT test มันไม่ขาดตลาดแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มแบบว่าทยอยกันเข้ามาวางขายในร้านขายยาหรือว่า pharmacy ต่างๆ ในเมืองหรือว่านอกเมืองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายากนะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกๆคนนะคะจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เตรียมตัวขั้นตอนต่างๆ เตรียมเอกสารต่างๆนะคะ ก่อนที่จะมาถึงที่ประเทศออสเตรเลีย หรือว่ามาถึงที่ประเทศออสเตรเลียแล้ว แล้วก็เดินทางไปกักตัวหรือว่า quarantine ที่บ้านนะคะสำคัญก็พยายาม take care yourself นะคะ พยายามป้องกันตัวเองนะคะ จากการที่จะติดโควิดนะคะ เพราะว่าในกรณีที่ใครที่ ขอวีซ่ามาท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเรามาแล้วติดโควิดเนี่ยเราจำเป็นต้องอยู่ที่บ้านกักตัวที่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนกับเราเสียเวลาไปเลยนะคะ ก็พยายามป้องกันขั้นตอนต่างๆ ตามที่มาตรฐานของการป้องกันโควิดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ